สวัสดีครับ
เขาวางแผนกันมาเก้าสิบปีแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DailyLife โอ้ย ปวดแขน
จุดเริ่มต้น
คิดดีเด้อมีแต่ตะปูเด้อไม่นั่นเด้อ
ก็กำลังแกะแบบกันอยู่นะครับทุกคน
ต่อไปก็งานเราก็จะทำได้ตลอด
ง่วงอะ
ถ้าไม่ได้ล่มตรงนี้มันแย่เลยนะ
น่าจะร้อนน่าดูอะพี่
เฮ้ย
ขนาด
มามันปีนไปกินยังวะหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใส่นอก
มา มากินอะไร
แบบเรียบร้อยเอาไงต่อพี่บ่าวกลบหลุมต่อ
อ๋อ
คลิปหน้าต่อ
โอ้
เป็นความสามารถนะ
กบหลุม
ตอนที่มีทางเราจะได้ทำงานสะดวก มันโล่งเลย
ไม้ที่นี่จะปู
มันไม่รกไงถ้า
มีแต่ตะปูทั้งนั้นเลยนะไม้
ทางงานรกมันจะ ทำงานไม่ไม่สนุก
แต่ว่าบ้าน
เกิดงานก็ทุกอย่างหมด
แต่ว่าห้องพี่บ่าวมันรกมันเห็น
ได้
มันสนุกดีอยู่นะ
แต่อยู่ที่เยอะอยู่ แต่ทำงานไม่ได้
เห็นบ้านเจ้ารกเจ้ามันเจ้าจะ
อ่ะ
ไม่เป็นไร
นี่ทำไมเนี่ย
อ่ะ
ไม่เป็นไร
ก็ผมลงคลิปหน้าก่อน
นะ
ร้อนมากเลย
อ่าคลิปหน้า
เสร็จแล้วนะครับ
อะไรกันทำไมไวเหลือเกิน
กล้องจะระเบิดในสินะ ก็เอา หรือแบบ
แล้ว
เดี๋ยวคลิปหน้าจะโล่ง
ใช่เหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เห็นเลย
นี่ก็ได้แค่นี้ก่อน
ไม่เห็นนะเพราะมันซูมอยู่
ครับผม
เอาไหม
เดี๋ยวจะเตรียมกายดู
ได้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  เออ เห็นดากด้วย <laughs> ดากออกกล้องเรียบร้อย
อันนี้คือ ขั้นเทพเขาเรียก
เนาะ เทพ
เตียงกายทำเป็นไหม
เทพ ทำเป็น
ไอ้ดูสิ
ไม่ไม่ผมปวดแขนไง
นี่พี่เอกนี่เตียงกายดูนี่
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
โอเคค่ะสำหรับ
อืมเดี๋ยวยอด
คลิปนี้
ยกนิ้วโป้ง
ขอจบ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นี่เขาเตียงกาย
จะจบเลย
เออ โอ้ดักออก
ไม่ได้ตีลังกา <laughs> เราก็ทำได้ขาตรงด้วย
เอาดู
อ้าวเอาเลยเอาเลย
เนี่ย ลุงปอนจะเตียงกายดู
เท่านี้ค่ะ
เอาไหนไหนใครจะตีลังกา
ครับพี่บ่าวเตียงนะปอน เอาไหม
ไม่เอาดีกว่า
ผมรอถ่ายอยู่เนี่ย เอาล่ะทุกคนแค่นี้ครับบ๊ายบายสามนาที
โทษครับข้างหลัง
จุ๊บจุ๊บ